สวัสดีครับ อยู่กับรีเพสในรายการ How to Cool Kids วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเช็ดแว่นง่ายๆ สไตล์รีเพสครับ ขั้นตอนที่ 1 อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม ผ้าเช็ดแว่นครับ อันที่ 2 ครับ เช็ดแว่นครับ เราต้องเช็ดวนตามเข็มนาฬิกานะครับ ขั้นตอนที่ 3 ครับ เช็คดูว่า ไม่มีรอยอะไรที่แว่นแล้ว วิธีการเช็คให้ดีนี่ต้อง ใช้แสงนะครับเป็นตัวช่วยโดยการส่องขึ้นในที่ที่มีแสงแล้วก็จะเห็น รอยขีดข่วนที่เกิดจากการใช้แว่นนะครับถ้าไม่มีก็ถือว่าใช้ได้ เสร็จเรียบร้อยครับ เช็ดแว่นแบบ repaze เช็ดเหงื่อต่อครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ กดหน่อยดี ไหว้ละกดเถอะ กดกระดิ่งด้วย กดมาให้หมดอะ ตรงที่บอกไปเนี่ยมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเลย นะกด Subscribe อะ แล้วกดกระดิ่งอะ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะ กดเถอะ ได้โปรดนะ กดได้แล้วกดเถอะขอร้อง ขอร้องกดได้ไหม ใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเลอกดเถอะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ กดหน่อยดี ไหว้ละกดเถอะ กดกระดิ่งด้วย กดมาให้หมดอะ ตรงที่บอกไปเนี่ยมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเลย นะกด Subscribe อะ แล้วกดกระดิ่งอะ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะ กดเถอะ ได้โปรดนะ กดได้แล้วกดเถอะขอร้อง ขอร้องกดได้ไหม ใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเลอกดเถอะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ กดหน่อยดี ไหว้ละกดเถอะ กดกระดิ่งด้วย กดมาให้หมดอะ ตรงที่บอกไปเนี่ยมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเลย นะกด Subscribe อะ แล้วกดกระดิ่งอะ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะนะเดี๋ยวไว้เจอแล้วเดินมาบอกเลยว่าผมกดแล้วจะไหว้สักทีนึงงามๆ